รถข้างหลังนี่หัวแต่มาใหม่บ่ไอเสม บ่เห็นแต่งบ่เห็นใส่ล้อใส่อีหยังให้เลย เดิมๆแบบพี่เลยบ่อ้าย
หักมาใหม่ นะหู้ดีแท้เลยเนี่ยรถเขาไม่รถเขาเก่าเออ
อืม
<laughs> ล้อมเป็นกระทะ
โอ้
เออกะพี่น้องมักแบบเดิมๆก็ มีเนาะผู้เฒ่าผู้แก่ อยากได้แบบเดิมๆบ่ใส่แม็กก็จะลดราคาให้ดอกนะหรือว่าผู้ไว้หลอกไว้รุ่นที่เบิ่งคลิปอยู่ว่าบ่ถือใจก็จะอยากจะได้แม็กไม่ยางไม่ก็จะใส่ให้โอเคบ่
โอเคครับ
นะก็รถเขาไม่นี่แหละครับยังบ่ได้ล่างยังบ่ได้อย่างดอกนะก็ผู้ใดมักแบบเดิมหรือผู้ใดมักแบบแต่งก็จัดให้ได้เบิดคือเก่านะสั่งก็ยังตามสั่งโอเคบ่
โอเคครับ
เออแต่ว่าผ่อนถึกๆ หกพัน บาทเอาบ่
เอาครับ
เออมาเบิ่งรถกันก่อน นะ ถึงจะเป็นเก่าเขาแต่เป็นเป็นใหม่เรา นะ โตโยต้าไฮรักรีโว สองจุดสี่ อี ปี สิบหก สิบเจ็ด นะโคตรสวยเลย หักส่วนลดแล้วเหลือ สามแสน กว่าบาท นะแถมมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงคันหนึ่ง
อือหือ
เอาป่ะเอา
เอาสิครับ
ล้อเอาป่ะเอา
เอาครับ
แม็กเอาป่ะเอา
เอาครับ
ยางเอาป่ะเอา
เอาครับ
ไลเนอร์เอาป่ะเอา
เอาครับ
ไฟไทย
เอาครับเอาครับ
ไฟเอาป่ะ
เอา โอ้ใส่ให้เนี้ย เห็นบากระไดเนาะ
อืมหักกะมาไหมหักกะมาไหม
ไอ้ยางนี่ให้ฟรีอยู่บ่ไอ้
แม็กไม่ยางไม่โหลดเตี้ยใส่ยางให้ไหมให้ฟรีไปแล้ว
เอ อนึกว่าสิบ่ให้ยางกัน
บ่ใส่ยางกิเลนเป็นไงละรถ
เออก็ย่านอยู่ว่าย่านเจ้าบ่ให้นี่ล่ะ
ไม่แสนหาหมื่นโลเด้อ นะสวยงาม เปิดแคปได้ครับ ตัวนี้เป็นรีโว รีโว สวยงาม ขับเดิมๆสบายใจที่สุด
อืม
นะตัวนี้เป็นโซ่แล้วนะครับบนเป็นสายพานทมินถ้าเป็นรุ่นวิโก้มันจะเป็นสายพานทมินมันก็จะเปลี่ยนสายพานทุก
ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่น โลแต่ถ้าเป็นรีโวมันเป็นโซ่ใช้งานยาวๆไม่ต้องเปลี่ยนสายพานทมิน ถ่ายแค่น้ำมันเครื่องกรองเครื่องของเหลวก็ขับยาวๆเลย
รถข่อยนี่มีสายพานไว้
รถเจ้ามันรถอย่างไร
รถเชฟนั่นน่ะ
เอ๊ะ <laughs> มีต้องเปลี่ยนไม่งั้นเดี๋ยวรถพัง
บ่ อีหลีหรืออีเหลียนนี่
<laughs>
กูเห็นงูอยู่
สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์เดิมสวยงาม เอาผ่อนหกพัน พอไหวหมื่นสี่หมื่นห้าซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำไอเสมรถซิ่งจัดให้พนักงานบริษัทกำสลิปเงินเดือนมาใบเดียวสุดไม่สุด
สุดจัด
ดีไม่ดี
ดีครับผม
ชอบไม่ชอบ
ชอบครับ
เอาไม่เอา
เอาครับ
นะแถมมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงหนึ่งคันไอเสมรถซิ่งจัดให้พิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว